ฝุ่นควันยังไม่จางหายเลยค่ะ หลังการประกาศขึ้นภาษีอย่างสูงลิบลิ่วของสหรัฐอเมริกาของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะ แต่ละประเทศก็ต้องหาวิธีการแหละค่ะว่าจะมีมาตรการอย่างไร จะมีมาตรการในการตอบโต้อย่างดุเดือด หรือจะมีมาตรการในการที่จะหาวิธีการเจรจาต่อรอง ซึ่งอย่างประเทศไทยเราก็ประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยนะคะ ก็จากท่าทีของรัฐมนตรีที่แถลงการออกมาก็คือเดี๋ยวเราคงจะต้องหาวิธีการในการเจรจาต่อรองกับอเมริกานี่แหละค่ะ โดยตัวเลขที่ออกมาเนี่ยหลายประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสูงกว่าที่พวกเขาได้คาดการเอาไว้ แล้วก็คงจะตั้งคำถามว่าโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ทีมงานของทรัมป์นั้นใช้กฎเกณฑ์อะไรในการเอามาเป็นฐานในการคำนวณ เพราะดูแล้วจากตัวเลขที่มันสูงขนาดนี้เนี่ยเหมือนเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับอเมริกา ที่จะหาเหตุผลว่าอเมริกาเนี่ยโดนเอาเปรียบยังไง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาคืนให้สาสมอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะ คือพูดถึงเรื่องของตัวเลขในการเป็นฐานเอามาเอามาพิจารณาที่ทรัมป์ทำเป็นชาร์ตในวันที่มีการแถลงข่าวแล้วบอกแต่ละประเทศต้องโดนเท่าไหร่ไทยโดน สามสิบเจ็ด เวียดนามโดนเท่านี้ จีนโดนเท่านี้เอ่อยุโรปโดนเท่านี้ ญี่ปุ่นโดนเท่านี้เนี่ยมีมีตัวเลขอันนึงซึ่งน่าประหลาดใจแล้วมันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำไอ้ไอ้คำถามเมื่อสักครู่อะค่ะว่าทีมงานของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปเอาตัวเลขที่ไหนมา คืออย่างอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าการประกาศเก็บภาษีในครั้งนี้โดนกันแบบทั่วหน้านะคะ ไม่เว้นแม้แต่เกาะร้างที่มีแต่เพนกวินกับแมวน้ำ รัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ยังประกาศขึ้นภาษีเลยค่ะ อันนี้เลยงงว่าไปประกาศขึ้นภาษีเลยแล้วใครแล้วเขาจะมาเก็บใครจะมาเก็บอะไรยังไง เพราะว่าบนเกาะเนี่ยไม่มีมนุษย์อ่ะ บนเกาะมีแต่เพนกวินกับแมวน้ำปรากฏการณ์สั่นสะเทือนการค้าโลกที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกนะคะ ว่าโดนกันทั่วหน้า ไม่เว้นแม้แต่เกาะร้างที่ห่างไกลอย่างเฮิร์ตไอแลนด์แล้วก็แมคโดนัลด์ไอแลนด์ซึ่งเป็นกลุ่มเกาะภูเขาไฟที่ปกคลุมไปด้วยธารน้ำแข็งใกล้ทวีปแอนตาร์กติกา ไม่มีมนุษย์อยู่ที่นี่เลยค่ะ มีแต่น้องๆเพนกวินกับน้องๆแมวน้ำอยู่เท่านั้นเอง ก็ ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ในไปอยู่ในข้อมูลของทีมงานทรัมป์ที่จะประกาศตั้งกำแพงภาษีได้ยังไง แม้แต่มนุษย์ยังไม่มีเลยอะเรื่องนี้ถึงขนาดที่รัฐมนตรีนายกของออสเตรเลียแอนโทนีอัลบาเนซีติดกล่าวติดตลกเลยนะคะ บอกว่าโอ้โห ตอนนี้คงไม่มีจุดไหนในโลกแล้วที่ปลอดภัยจากภาษีของทรัมป์แม้แต่แมวน้ำกับเพนกวินก็ยังต้องถูกเก็บภาษีเลยเนี่ยนะคะสำหรับเกาะทั้งสองแห่งนี้โดนเรียกเก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พื้นที่แห่งนี้เป็นภูเขาไฟที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งตลอดทั้งปี มีเพียง น้องเพนกวินกับน้องแมวน้ำอาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนี้เท่านั้น ไม่มีท่าเรือ ไม่มีสนามบิน และที่สำคัญไม่มีมนุษย์อยู่แม้แต่คนเดียวค่ะ การเดินทางไปยังเกาะแห่งนี้ต้องใช้เวลาเดินทางทางเรือถึง สอง อาทิตย์นะคะ ถึงจะไปถึงเกาะนี้ได้ เริ่มต้นจากเมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย และก็คาดว่าไม่มีใครไปถึงที่นั่นมาเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ นอกจาก สอง เกาะที่ว่ามาก็ยังมีดินแดนอาณาเขตอื่นๆของออสเตรเลีย ที่ถูกกำหนดอัตราภาษีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีหมู่เกาะโคโคส เกาะคริสต์มาส แล้วก็เกาะนอร์ฟอล์กค่ะ ที่น่าสังเกตก็คือเกาะนอร์ฟอล์กซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณแค่ สองพัน กว่าคน กลับถูกกำหนดอัตราภาษีสูงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งสูงกว่าอัตราภาษีของออสเตรเลียโดยรวมถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จอร์จแพลนผู้บริหารเกาะนอร์ฟอล์กออกมาโต้แย้งข้อมูลการส่งออกที่ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เกาะนอร์ฟอล์กมีการส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐอเมริกามูลค่า หกแสนห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐ โดยสินค้าหลักก็คือรองเท้าหนัง โดยเขายืนยันว่าไม่มี ไม่มีการส่งออกที่ทราบจากเกาะนอร์ฟอล์กไปยังอเมริกาค่ะ และไม่มีภาษีหรืออุปสรรคทางการค้า ที่ไม่ใช่ภาษีที่ทราบกันดีว่ามีผลบังคับใช้กับสินค้าที่เข้ามายังเกาะนอร์ฟอล์ก แล้วที่น่าสงสัยยิ่งกว่าก็คือ ข้อมูลการส่งออกจากเฮิร์ตไอแลนด์แล้วก็แมคโดนัลด์ไอแลนด์ซึ่งเป็นดินแดนที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีคนเลยเนี่ย แต่กลับพบข้อมูลจากธนาคารโลก ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสอง สหรัฐอเมริกานำเข้าสินค้าจากดินแดนแห่งนี้เป็นมูลค่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยเกือบทั้งหมดนั้นเป็นอะไรคะ รู้ไหมคะ เครื่องจักรแล้วก็ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า เครื่องจักรที่ว่าคืออะไร หรือไฟฟ้าที่ว่าคืออะไร คือแม้แต่มนุษย์ยังไม่มีเลยเนี่ย และจะไปเอาสินค้าเอ่อส่งออกไปยังอเมริกามูลค่า หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์เนี่ย อีท่าไหนยังไงเนี่ยนะคะ โดยในช่วง ห้า ปีก่อนหน้านั้น มูลค่าการนำเข้าจากเฮิร์ตไอแลนด์แล้วก็แมคโดนัลด์ไอแลนด์อยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งข้อมูลเหล่านี้สร้างความงุนงงสับสนถึงหลักเกณฑ์ในการคิดคำนวณภาษีนำเข้าล่าสุดค่ะ ว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร